สวัสดีครับ ผมอาจารย์อภิชาเชื้อเวชนะครับ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครศูนย์โชติเวชนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์มีเมนูนะครับ การทำน้ำง่ายๆนะครับ ก็คือเมนูน้ำเก๊กฮวยครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ อ่าอันแรกนะครับก็คือดอกเก๊กฮวยนะครับ น้ำตาลทรายขาว ว่านหางจระเข้นะครับ และก็พุดจีนนะครับ เราจะใช้แค่สี่อย่างในการทำนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำน้ำเก๊กฮวยนะครับหนึ่งเลยนะครับ เราจะต้องนำเก๊กฮวยนะครับ ดอกเก๊กฮวยนะครับ มาลวกก่อนหนึ่งรอบนะครับ โดยลวกประมาณหนึ่งนาทีนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดของดอกเก๊กฮวยให้สะอาดก่อนนะครับ อ่ะนะครับนำดอกเก๊กฮวยนะครับ มาลวกก่อนหนึ่งนาทีนะครับ น้ำที่เราใช้ลวกไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำร้อนเดือดจัดก็ได้นะครับ ใช้เป็นน้ำอุ่นๆ น้ำค่อนไปทางร้อนก็พอนะครับ อ่ะนะครับ อ่ะนะครับ เอาน้ำร้อนนะครับ เอ่อ เอาน้ำอุ่นๆนะครับ ค่อนไปทางร้อนนะครับ ลวกดอกเก๊กฮวย จากนั้นเทนะครับ น้ำทิ้งไปก่อนรอบแรกนะครับ อ่านะครับ แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ อ่านะครับ จากนั้นเราก็จะพักดอกเก๊กฮวยไว้ก่อนนะครับ ถัดมาเราก็จะมาต้มน้ำร้อนนะครับ แล้วเราก็จะนำเมล็ดพุดจีนนะครับ ที่เราจะต้องใส่ลงไปคู่กับดอกเก๊กฮวยลงไปด้วยนะครับ เราจะใส่ลงไปก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มสีให้แก่น้ำของเก๊กฮวยเรานะครับ ในตัวของดอกพุดจีนจะช่วยเพิ่มสีที่มีเป็นสีเหลืองเข้มให้กับน้ำเก๊กฮวยเรานะครับ เมื่อเราใส่ดอกพุดจีนลงไปแล้วนะครับ สีน้ำก็จะเข้มขึ้นนะครับ เราจะต้มด้วยน้ำเดือดประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ เพื่อให้สีเขาออกมามากที่สุด จากนั้นเราก็จะค่อยใส่ดอกเก๊กฮวยตามลงไป อ่านะครับ ดูสีน้ำนะครับ ก็จะมีความเหลืองนะครับ เหลืองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ยิ่งต้มนานก็จะยิ่งเข้มขึ้น อ่าครับ นะครับ เมื่อเราต้มนะครับเมล็ดพุดจีนเรียบร้อยแล้วประมาณ ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะนำดอกเก๊กฮวยของเราที่ลวกไว้นะครับ เทใส่ตามลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะต้มดอกเก๊กฮวยต่อ แค่ สอง นาทีพอนะครับ อย่าเกินกว่านั้นนะครับ เพราะว่าดอกเก๊กฮวยถ้าต้มนานไปนะครับ เขาจะฝาดนะครับ ทำให้น้ำเราฝาดขึ้นนะครับ ขมขึ้น รับประทานไม่อร่อยครับ ครับ ส่วนตอนนี้นะครับ หากตอนที่เรากำลังต้มเก๊กฮวยอยู่นะครับ หากใครจะใส่น้ำตาลเลยก็ได้นะครับ หรือจะกรองก่อนรอบนึงแล้วค่อยใส่น้ำตาลเลยก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะครับ แล้วค่อยกรองทีเดียวนะครับ อ่ะครับ น้ำตาลที่ใช้เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ เราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ เพราะว่า น้ำตาลทรายแดงจะมีกลิ่นและสีที่เข้มนะครับ เดี๋ยวจะทำให้น้ำเก๊กฮวยเราเปลี่ยนไปได้เพี้ยนไปได้นะครับ นะครับ ก็พอเมื่อเราใส่น้ำตาลทรายขาวไปแล้วนะครับ เราจะทิ้งไว้ให้ตัวของน้ำเก๊กฮวยเราเดือดอีกรอบนึงนะครับ เมื่อเดือดอีกรอบนึงเสร็จก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ก็ปิดไฟกรองให้เรียบร้อยครับผม นะครับ เมื่อเราต้มน้ำเก๊กฮวยได้ประมาณสองนาทีแล้วนะครับ เราก็จะนำมากรองนะครับ นะครับ อ่า กรองนะครับ เพื่อให้เอาสิ่งสกปรกนะครับ แล้วก็ตัวเศษกากของดอกเก๊กฮวยต่างๆ อ่า ของพุดจีนออกนะครับ เราก็จะเหลือไว้แต่น้ำพอนะครับ แล้วจากนั้นเราจะนำน้ำที่เรากรองได้นะครับ นำไปต้มต่ออีกรอบหนึ่ง อ่าครับ ครับ น้ำเก๊กฮวยที่ได้ก็จะมีความใสนะครับ สีเหลืองทองนะครับ น่ารับประทานมากนะครับ หากตอนนี้นะครับ ใครสามารถนำไปใช้ก็คือนำไปใช้ดื่มได้เลยนะครับ จะดื่มแบบร้อนก็ได้ ดื่มแบบเย็นก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่ตัวของเนื้อว่านหางจระเข้ลงไปด้วยนะครับ ก็จะต้องต้มต่ออีกรอบหนึ่ง เมื่อเรากรองในส่วนของน้ำเก๊กฮวยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำน้ำเก๊กฮวยเทกลับลงไปที่หม้อเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ตัวของ ว่านหางจระเข้ลงไปด้วย ดังนั้นเราก็จะต้มอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะแต่ก่อนที่น้ำจะเดือดอีกรอบนึงนะครับ เราก็จะนำตัวว่านหางจระเข้ของเรานะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ อ่ะเทลงไป ตัวของเนื้อว่านหางจระเข้ก็คือแล้วแต่ตามชอบนะครับ จะใช้เป็นเนื้อวุ้นก็ได้ หรือเนื้อแท้ๆเลยก็ได้นะครับ ใส่มากใส่น้อยขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ อ่ะเมื่อใส่ลงไปแล้วนะครับ รอให้น้ำเขาเดือดอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับผม